เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2568 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติวินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรคหนึ่งในวงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 ในวงเล็บ 4 ในวงเล็บ 5 จากกรณีคลิปเสียงสนทนาระหว่างนายกแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภาแห่งกัมพูชา โดยศาลเห็นว่าการเจรจาของนายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซนตามคลิปเสียงดังกล่าว มีลักษณะเป็นการไม่พิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของชาติ เป็นการถือเอาผลประโยชน์ของสมเด็จฮุนเซนเหนือกว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติ จึงเข้าข่ายมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง โดยให้มีผลความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลง นับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 และมีผลให้คณะรัฐมนตรีทั้งคณะสิ้นสุดลง